สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ เราจะเป็นการแก้ปัญหากรณีไฟฟ้าดับครับ จะดีแค่ไหนครับ ถ้าบ้านเรามีไฟฉุกเฉินในกรณีไฟดับครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟแผงสปอตไลท์หรือว่าไฟตุ้มแบบนี้นะครับ สามารถนำมาทำเป็นไฟฉุกเฉินได้ครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่ผมจะนำมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟแบบตุ้มนะครับ ที่ผมเคยได้ทำคลิปให้ดูในคราวก่อนนะครับ ที่ว่าทำให้หลอดไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ สามารถอยู่ได้ถึงเช้านะครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็ทำให้มันอยู่ได้ถึงเช้าแล้วนะครับ โดยนะครับ ลักษณะที่เราจะนำมาทำไฟฉุกเฉินนะครับ เพื่อนๆจะต้องมี Adapter 1อันครับ โดย Adapter เนี่ยก็จะต้องดูนะครับว่า ไฟของเราเนี่ยมันใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะให้ดู เห็นไหมครับ เขาจะเขียนว่า 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ LED ส่วน 1,000 วัตต์นี่ไม่น่าจะใช่นะครับ ให้เรารู้ว่า เขาใช้กระแสไฟเท่าไหร่ในการชาร์จนะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วเราก็ดูนะครับว่าเขา ใช้แจ็คแบบไหนนะครับ จะเป็นแจ็คกลม หรือว่าเป็นพวก Micro USB Type C อะไรพวกนี้นะครับ ให้เราเลือกซื้อ Adapter ให้ตรงนะครับ ให้ตรงกับ แจ็คของเขานะครับ แล้วก็ให้ไฟนะครับ แรงดันไฟให้ตรงกันด้วย ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ Adapter ครับ ครับเพื่อนๆ Adapter 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ DC 1 แอมป์ครับผม 1.0A นะครับ 1.0 แอมป์ เดี๋ยวผมก็จะมา ลองทำให้ดูครับ ก่อนอื่นเราก็เสียบปลั๊กก่อนครับ นะครับ ตอนนี้เราเสียบไปแล้วนะ แล้วเราก็เปิดไฟครับ นี่เราเปิดไฟนะครับ เขาก็จะขึ้นสถานะชาร์จ ครับ เป็นสีแดง นะครับ จะเป็นเรืองแสงสีแดงอยู่ตรงปุ่มสีส้มนี่ครับ อย่างนี้ก็คือสถานะชาร์จ ก็คือเหมือนไอ้ไฟฉุกเฉินนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีไฟเนี่ย มันก็จะชาร์จแบตของเราไว้ แต่เมื่อ ไฟดับครับ เมื่อไฟดับ ผมจะทดลองไฟดับนะครับ สมมติว่าไฟบ้านเราดับครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไฟโซลาร์เซลล์ที่เรานำมานะครับ ระบบของเขาก็คือเหมือนกับว่าไม่มีแสงแดดแล้วนะครับไม่มีการชาร์จเมื่อไม่มีการชาร์จนะครับไฟก็จะติด สมมุติว่า ไฟบ้านเรามาแล้วไฟฟ้ามาแล้วไฟฟ้ามาแล้ว กดเปิดครับ ไฟก็จะดับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับเราสามารถนำไปดัดแปลงไว้ใช้ในบ้านได้นะครับโดยเราเพิ่ม Adapter มาเพียง1ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ5โวลต์เนี่ย มันก็จะหา Adapter ได้ง่ายนะครับเพราะว่าสปอตไลท์บางทีมันก็กินไฟสูงๆนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูนะครับต้องเลือกดู นะครับว่า เขาใช้ แรงดันไฟเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้5โวลต์ก็โอเคครับ เมื่อเรานำไปดัดแปลงนะครับเป็นไฟฉุกเฉินเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาที่เราเสียบปลั๊ก Adapter ทิ้งไว้เนี่ย มันจะมีการชาร์จทำให้ร้อนหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่า ในตัวแผงวงจรของเขาเนี่ยในการชาร์จถ่านชาร์จแบตเนี่ยนะครับเขามีแผง BMS นะครับในการเวลาที่เต็มแล้วระบบจะตัดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆรู้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวไฟดับอีกแล้วครับเพราะบ้านเราจะไฟสว่างครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่านถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับขอบคุณครับ